น้องปิ่นเขียนอะไรคะ
เนื้อเพลงเพลงนี้
อ๋อกอไก่เหรอ
กับเพลง
ไหนกอไก่เขียนไงคะกอไก่
ของวงวัชรวดี
ฮะ
ไอ้เพลงลูกอมนี้
กอไก่เขียนไงเอ่ย
ตัวเนื้อก็ไม่เกี่ยวกันนะ ไม่เห็นมีใครอมใครเลยในนั้น น่าผิดหวังมากๆเลยนะ ฉะนั้นเพลงเพลงนี้ก็เนื้อก็ไปเกี่ยวชื่ออะไรก็ได้ เอาเป็นว่ามันชื่อเพลง
น้องปิ่นคะ
เมาคลีล่าสัตว์ ในวันที่เมืองไทย นั้นเต็มไปด้วยดราม่า ขนาดเจ้าแม่กวนอิมเธอยัง
อุ้ยทำอะไรคะเขียนอะไรไหนดูสิ ดูสิ อุ้ยเขียนอะไรเนี่ย มันคืออะไร
อีกเสรี
ไหว้พระสิคะ ทุจ้ายัง
สุขุมพันธ์
ไหว้พระยังคะวันนี้น้องไหว้พระยัง โอ้ กราบสิลูกอ่ะ
โพ
ไหว้พระสิคะอ่ะ
ธรรมแซงไฟฟ้ามาแน่
ไหว้พระกราบ กราบกราบอีกทีหนึ่ง
ๆสุ เลยออกอาการ
กราบ ไหว้พระเขากราบ3ครั้งนะลูก
เท่านั้นเอง
กราบ กราบอีกทีหนึ่งสิคะ กราบมา
ฉันไม่รู้ว่าโพ